กราบใจหนิงปณิตาลดข้อตกลงที่จินเพิ่มให้ ทิ้งสิบล้าน แต่ขอสองอย่างนี้ สถานะในตอนนี้ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ เพราะทั้งคู่ยังไม่ได้เซ็นใบหย่ากัน และในตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างทำข้อตกลงเกี่ยวกับเอกสารสำคัญ สำหรับหนิงปณิตาที่ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ได้ทำตามข้อตกลงตามลายลักษณ์อักษรที่ตกลงกันไว้ ก็อาจจะเกิดการหย่าขึ้นได้จริง ทั้งยังเผยว่ายื่นฟ้องมือที่สามและศาลรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้จินได้เสนอเพิ่มค่าสินไหมให้อีกทั้งหมด สิบ ล้าน และจ่ายค่าสินไหมรายเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทตลอดชีวิตของแม่หนิง แต่ไปไปมามาแม่หนิงเริ่มรู้สึกประมาณแบบว่าพี่จินคงให้ไม่ได้คิด เพราะแม่หนิงรู้ว่าพี่จินคงไม่มี แม่หนิงก็เลยขอทำเอกสารขึ้นมาใหม่ ขอเป็นเอกสารทางกฎหมายขึ้นมาใหม่ได้ไหม ขอแค่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้กับค่าเล่าเรียนของลูกพอ แค่นี้พอให้ได้ไหม ล่าสุด หนิงปณิตาได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่า มีการตกลงกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ยังไม่มีการมาพูดมาเคลียร์ อย่างที่หนิงพูดไว้ตอนออกมาเปิดใจผ่านสื่อ หนิงเลยบอกว่า อย่างนั้นขอแค่เรื่องบ้านและเรื่องค่าเล่าเรียนของลูกเท่านั้น เรื่องเงิน สิบ ล้าน รถเบนซ์ รถเอาผาด เดี๋ยวไปหาผ่อนของตัวเองได้ ขอแค่สองอย่างก็ยังไม่มาเคลียร์ แม่หนิงรอแล้วรออีกก็ยังไม่มา ด้านสามีและครอบครัวของสามีของแม่หนิงก็ยังนิ่งอยู่ โดยหนิงพยายามขอร้องให้ออกมาจัดการเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ